เวลาที่เราประกอบคอมใหม่ๆ หรือแบบได้ยินเสียงเครื่องเก่าเริ่มดังขึ้นมาหน่อยเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เห็นชัดๆ เลยก็คือพัดลมระบายความร้อนใช่ไหมคะ แต่เคยสังเกตสายไฟที่ออกมาจากพัดลมไหมคะ ดิฉันเคยสงสัยมาตลอดเลยว่าทำไมบางตัวมีแค่ 2 เส้นง่ายๆ บางตัวก็มี 3 เส้น แล้วพวกตัวท็อปๆในเครื่อง gaming เนี่ยมีตั้ง 4 เส้นแน่มันเป็นแค่มาตรฐานที่เปลี่ยนไปตามยุคสมัย หรือว่าจริง ๆ แล้วจำนวนสายไฟมันมีความหมายซ่อนอยู่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันค่ะ จากข้อมูลทางเทคนิคแล้วก็บทความเชิงวิทยาการที่เราได้รวบรวมมา เราจะมาถอดรหัสกัน ว่าสายไฟแต่ละเส้นเนี่ยมันทำหน้าที่อะไรกันแน่ แล้วมันส่งผลต่อประสิทธิภาพ ความเงียบแล้วก็ความฉลาดของคอมพิวเตอร์เรายังไงบ้าง
ครับ เป้าหมายของเราวันนี้คือการทำให้เรื่องที่ดูเหมือนจะซับซ้อนแบบนี้เข้าใจง่ายที่สุดเลย เราจะค่อยๆ ไล่เรียงวิวัฒนาการของพัดลม DC กันไปทีละสเต็ป ตั้งแต่รุ่นพื้นฐานสุดๆ ไปจนถึงรุ่นที่มันอัจฉริยะขึ้น เพื่อเห็นภาพชัดๆ เลยว่าเทคโนโลยีเล็กๆ น้อยๆ ที่เพิ่มเข้ามาในสายไฟแค่เส้นเดียวเนี่ย มันเปลี่ยนโฉมการระบายความร้อนไปได้ยังไง และทำไมมันถึงสำคัญกับอุปกรณ์ทุกชิ้นที่เราใช้กันอยู่ครับ
เยี่ยมเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นของทุกอย่างเลย พัดลมสองสาย ซึ่งเป็นแบบที่เรียบง่ายที่สุด ดิฉันเดาว่ามันก็คงตรงไปตรงมา คือสายไฟกับสายดิน จ่ายไฟเข้าไปก็หมุน จบแค่นั้นเลยใช่ไหมคะ
ด้วยหลักการแล้วใช่เลยครับสองเส้นนั้นก็คือสายไฟเลี้ยงหรือ power กับสายดินหรือ ground การทำงานของมันตรงไปตรงมามากครับ คือเมื่อได้รับกระแสไฟเข้าไปปุ๊บ มันจะหมุนด้วยความเร็วสูงสุดเท่าที่สเปคของมันจะทำได้ แล้วก็จะหมุนด้วยความเร็วนั้นตลอดเวลาจนกว่าเราจะตัดไฟ ข้อดีคือมันเรียบง่ายมาก ไม่ซับซ้อนเลย แล้วก็เชื่อถือได้ แต่ข้อเสียก็ตามมาทันทีเหมือนกัน
ข้อเสียที่ว่าเนี่ยคือมันเหมือนเครื่องปั่นน้ำผลไม้ที่มีแค่ปุ่มเดียว คือปุ่มเปิดใช่ไหมคะ ไม่มีเบอร์หนึ่งเบอร์สองคือทำงานเต็มร้อยตลอดเวลา เสียงดัง กินไฟโดยไม่สนเลยว่าตอนนั้นเครื่องกำลังร้อนอยู่หรือเปล่า
โอ้ เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากครับ ใช่เลย มันทำงานแบบนั้นเลยไม่ลืมหูลืมตา ไม่ว่าเราจะแค่เปิดเว็บเบาๆ หรือว่ากำลัง render วิดีโอ 4K อยู่ พัดลมตัวนี้ก็จะหมุนที่ความเร็วเท่าเดิมเสมอ ซึ่งในสถานการณ์ส่วนใหญ่เนี่ย มันคือการทำงานที่เกินความจำเป็นไปมาก ทำให้เกิดทั้งเสียงรบกวน แล้วก็สิ้นเปลืองพลังงานโดยใช่เหตุครับ
แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ ในข้อมูลมีจุดหนึ่งที่ทำให้ดิฉันประหลาดใจมากเลย คือเคยคิดมาตลอดว่าวงจรข้างในพัดลมสองสายนี่ มันคงง่ายมากๆ แค่ขดลวดแม่เหล็กธรรมดา แต่จริง ๆ แล้วมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลย แม้แต่ในพัดลมที่ดูเหมือนจะโง่ๆแบบนี้ ก็ยังมีสิ่งที่เรียกว่า Hall sensor อยู่ข้างในด้วย มันคืออะไรคะ เหมือนมีสมองกลเล็ก ๆ ซ่อนอยู่เหรอ
ถูกต้องเลยครับ นั่นคือจุดที่น่าสนใจมาก หลายคนคิดว่ามันเป็นแค่มอเตอร์ธรรมดาธรรมดา แต่จริง ๆ แล้วไม่ใช่ครับ ถ้าไม่มี Hall Sensor ตัวนี้นะครับ พัดลมจะหมุนไม่ได้เลยด้วยซ้ำหน้าที่ของมันคือจะว่าไงดี เหมือนเป็นเข็มทิศข้างใน คอยตรวจจับตำแหน่งของขั้วแม่เหล็กที่ติดอยู่บนแกนหมุน
อ๋อ อ ค่ะ
วงจรให้สลับขั้วสนามแม่เหล็กไฟฟ้าในขดลวด เพื่อผลักแล้วก็ดึงแม่เหล็กให้หมุนต่อไปเรื่อย ๆ อย่างต่อเนื่องครับ ถ้าไม่มีมัน มอเตอร์ก็จะแค่กระตุกนิดนึงแล้วก็หยุดนิ่งไปเลย
โห เข้าใจแล้วค่ะ คือถึงแม้จะเป็นพัดลมสองสายที่ดูพื้นฐานสุดๆ แต่ภายในก็มีความฉลาดซ่อนอยู่เพื่อให้มันทำงานได้ ไม่ใช่แค่การจ่ายไฟเข้าขดลวดตรงๆ อย่างที่เคยเข้าใจ งั้นก็แสดงว่าวิศวกรในยุคนั้นต้องเจอปัญหาบางอย่างที่ทำให้ต้องเพิ่มสายเส้นที่ 3 เข้ามาใช่ไหมคะ อะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้เกิดพัดลม 3 สายขึ้นมา
อดครับ มันไม่รู้เลยว่าพัดลมกำลังทำงานอยู่หรือเปล่า หรือทำงานที่ความเร็วเท่าไหร่ ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าพัดลมใน CPU หยุดหมุนไปดื้อๆ เพราะฝุ่นมันเข้าไปติด หรือมอเตอร์เสีย
อืม
ระบบก็จะไม่รู้ตัวเลย ผลก็คือ CPU จะร้อนขึ้นเรื่อยๆ จนอาจจะเสียหายถาวรได้เลย นี่คือความเสี่ยงที่ร้ายแรงมากในระบบที่ต้องการความเสถียรครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ มันคือปัญหาเรื่องความน่าเชื่อถือและความปลอดภัยของฮาร์ดแวร์โดยตรงเลย งั้นสายที่ 3 ที่เพิ่มเข้ามา ก็ทำหน้าที่เป็นเหมือนผู้ส่งสารที่คอยรายงานสถานะกลับไปที่ศูนย์บัญชาการ หรือก็คือเมนบอร์ดนั่นเอง
ใช่เลยครับ สายเส้นที่ 3 นี้มีชื่อว่า Tachometer หรือเราเรียกกันสั้นๆว่า Tach หรือ Tach หน้าที่ของมันมีอย่างเดียวเลย คือส่งสัญญาณ Pulse Digital กลับไปที่เมนบอร์ด โดยจำนวน Pulse ต่อวินาทีเนี่ย จะแปรผันตรงกับความเร็วรอบของพัดลม หรือ RPM ทำให้เมนบอร์ดสามารถคำนวณ และรู้ได้ตลอดเวลาว่า ตอนนี้พัดลมกำลังหมุนอยู่ที่ความเร็ว XXX รอบต่อนาที
โอเค พอระบบมีข้อมูลความเร็วรอบแล้ว มันเอาข้อมูลนี้ไปทำอะไรต่อได้บ้างคะ แค่เอาไว้โชว์ตัวเลขสวยๆ ในโปรแกรมมอนิเตอร์หรือว่ามันสามารถทำอะไรที่ฉลาดกว่านั้นได้ เช่น ถ้าเห็นว่าความเร็วเป็นศูนย์ก็แจ้งเตือนผู้ใช้ หรือสั่งปิดเครื่องเพื่อป้องกันความเสียหายได้เลย
อย่างหลังคือประโยชน์หลักเลยครับ นี่คือการปฏิวัติเรื่องการ monitoring เลย ถ้าเมนบอร์ดไม่ได้รับสัญญาณ tach หรือได้รับสัญญาณเป็นศูนย์ มันจะสันนิษฐานได้ทันทีว่าพัดลมเสีย แล้วก็สามารถส่งเสียงเตือนดังลั่นตอนเปิดเครื่อง หรือแสดงข้อความ CPU fan error
อ๋อ ที่เคยเห็นกัน
ใช่ครับ เพื่อบังคับให้ผู้ใช้ตรวจสอบก่อนที่จะบูตเข้าระบบปฏิบัติการ นี่คือระบบป้องกันความเสียหายที่สำคัญมาก
แล้วในแง่ของการควบคุมความเร็วล่ะคะ พอเรารู้ความเร็วแล้ว เราก็สั่งให้มันหมุนช้าลงหรือเร็วขึ้นได้แล้วใช่ไหม
คุมที่ค่อนข้างหยาบอยู่นะครับ วิธีที่ใช้กับพัดลม 3 สาย คือการควบคุมด้วยแรงดันไฟฟ้าหรือ voltage control คือเมนบอร์ดจะปรับลดหรือเพิ่มแรงดันไฟที่จ่ายให้พัดลมทั้งเส้นเลย เช่น จาก 12V อาจจะลดเหลือ 9V หรือ 7V เพื่อให้พัดลมหมุนช้าลง แต่วิธีนี้มีจุดอ่อนสำคัญคือ มันไม่แม่นยำครับ แล้วถ้าลดแรงดันไฟต่ำเกินไป อย่างเช่นเหลือ 5V พัดลมอาจจะไม่มีแรงบิดพอที่จะเริ่มหมุน หรือที่เรียกว่า stall คือหยุดหมุนกลางอากาศไปเลย ซึ่งก็อันตรายอยู่ดี
สรุปก็คือ พัดลม3สายให้การรับรู้แก่ระบบ แต่การควบคุมยังมีข้อจำกัดอยู่ เหมือนเรารู้ความเร็วรถ แต่คันเร่งที่เราใช้มันไม่ค่อยแม่นยำเท่าไหร่ เหยียบน้อยไปรถอาจจะดับไปเลยก็ได้
ถูกต้องครับ มันคือก้าวที่ยิ่งใหญ่ในการทำให้ระบบสามารถตรวจสอบตัวเองได้ แต่ยังไม่ใช่วิธีการควบคุมที่ดีที่สุด ซึ่งนั่นก็นำเราไปสู่ขั้นสุดยอดของวิวัฒนาการ พัดลมสี่สายนั่นเองครับ
มาถึงตัวท็อปสุดที่เห็นกันในคอมพิวเตอร์ประสิทธิภาพสูงแทบทุกเครื่องในปัจจุบันแล้วนะคะ พัดลม 4 สาย สายที่ 4 ที่เพิ่มเข้ามาคือสาย PWM หรือ Pulse Width Modulation ดิฉันได้ยินคำนี้บ่อยมาก แต่มันทำงานต่างจากเดิมอย่างสิ้นเชิงเลยใช่ไหมคะ มันไม่ใช่แค่การปรับแรงดันไฟอีกต่อไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ นี่คือการพลิกโฉมการควบคุมโดยสิ้นเชิงเลย แนวคิดของพัดลมสี่สายคือการแยกพลังงานออกจากการควบคุมอย่างเด็ดขาด สายไฟ 2 เส้นแรกยังคงจ่ายไฟ 12 โวลต์เต็มกำลังให้พัดลมตลอดเวลา ทำให้พัดลมมีแรงบิดพร้อมสตาร์ทเสมอ หมดปัญหาเรื่องการ stall ที่รอบต่ำไปเลย
อ๋อค่ะ
ส่วนสายที่ 3 หรือสาย tach ก็ยังทำหน้าที่รายงานความเร็วรอบเหมือนเดิม
แล้วสายที่ 4 ล่ะคะ สาย PWM มันทำหน้าที่อะไร
สายที่ 4 คือสายคำสั่งดิจิตอลครับ มันจะส่งสัญญาณคลื่นสี่เหลี่ยมความถี่สูง ปกติจะประมาณ 25 กิโลเฮิรตซ์ ส่งไปบอกวงจรภายในพัดลมโดยตรงเลยว่า ให้เปิดและปิดการจ่ายไฟให้มอเตอร์สลับกันเร็วแค่ไหน การควบคุมไม่ได้มาจากการลดแรงดันไฟแล้วนะครับ แต่มาจากการสับสวิตช์ที่เร็วมากๆ ในระดับที่เรามองไม่เห็นและไม่ได้ยิน
จะทำให้พัดลมมันหมุนกระตุกกระตุกหรือเปล่า เหมือนเรากระพริบไฟในห้องรัวๆ
ไม่กระตุกเลยครับ เพราะมันเกิดขึ้นเร็วมากเป็นหมื่นๆครั้งต่อวินาที ความเฉื่อยของใบพัดจะทำให้การหมุนมันราบรื่นมากครับ ความเร็วจะถูกกำหนดโดยสัดส่วนของเวลาที่สัญญาณเป็นเปิด เทียบกับปิดในหนึ่งรอบคลื่น เราเรียกสัดส่วนนี้ว่า duty cycle
Duty Cycle
ครับ ถ้า duty cycle อยู่ที่ 25%ก็แปลว่าในหนึ่งรอบ สัญญาณจะสั่งให้เปิด 1 ส่วน และปิด 3 ส่วน ผลก็คือพัดลมจะได้รับพลังงานเฉลี่ย 25%แล้วก็หมุนช้าๆ ถ้า duty cycle เป็น 100%ก็คือสัญญาณเปิดตลอดเวลา พัดลมก็จะหมุนเร็วสุดครับ
อ๋อ มันคือการควบคุมแบบดิจิตอลที่แม่นยำมาก ๆ เลย เหมือนเราไม่ได้หรี่ไฟด้วยการลดโวลต์ แต่เราใช้การเปิดปิดไฟที่เร็วจนตาเรามองเห็นเป็นความสว่างที่ลดลง แบบนี้ข้อดีมันต้องชัดเจนมากแน่ ๆ เลย
ชัดเจนและพลิกวงการเลยครับ ข้อดีหลักๆ เลยนะครับ 1 คือควบคุมแม่นยำและเป็นเส้นตรง สามารถสั่งให้พัดลมหมุนที่ 10% 37%หรือ 82%ของความเร็วสูงสุดได้ตามต้องการเลยทำให้เมนบอร์ดสามารถสร้างกราฟความเร็วพัดลมที่สัมพันธ์กับอุณหภูมิได้อย่างละเอียด
อื ม
2 คือเสถียรภาพสูงสุด เพราะได้รับไฟเลี้ยง 12 โวลต์ตลอดเวลา จึงสตาร์ทที่รอบต่ำได้อย่างไม่มีปัญหา 3. ประหยัดพลังงาน ใช้พลังงานเท่าที่จำเป็นจริง ๆ ตอนใช้งานเบาๆ พัดลมอาจจะหมุนแค่ 10-20%ซึ่งแทบไม่กินไฟเลย และ 4 คือเรื่องความเงียบครับ นี่คือจุดเด่นที่ผู้ใช้ทั่วไปสัมผัสได้มากที่สุด การที่พัดลมสามารถลดรอบลงได้ต่ำมากๆ ในช่วง idle ทำให้คอมพิวเตอร์สมัยใหม่เงียบสนิทจนแทบไม่ได้ยินเสียงเลย
ฟังดูเหมือนมีแต่ข้อดีเลยนะคะ แล้วสำหรับผู้ใช้ทั่วไปที่ไม่ได้เล่นเกมหนักๆ แค่ทำงานเอกสาร ท่องเว็บ มันจำเป็นขนาดนั้นเลยเหรอคะ หรือว่ามันเป็นฟีเจอร์ที่เกินความจำเป็นสำหรับคนกลุ่มนี้
เป็นคำถามที่ดีครับ ถ้ามองในแง่การระบายความร้อนอย่างเดียวสำหรับงานเบาๆ พัดลม 3 สายก็อาจจะเพียงพอ แต่ประโยชน์ของ PWM ที่ผู้ใช้ทุกคนได้รับคือ คุณภาพของประสบการณ์ใช้งาน หรือ quality of life ครับ การมีคอมพิวเตอร์ที่เงียบสนิทตอนทำงาน แล้วเร่งเสียงขึ้นมาเฉพาะตอนที่จำเป็นจริง ๆ เนี่ย มันสร้างความแตกต่างอย่างมหาศาล
จริงด้วยค่ะ
และด้วยราคาที่ไม่ได้ต่างกันมากแล้วในปัจจุบัน มันก็เลยกลายเป็นมาตรฐานใหม่ไปโดยปริยาย
เข้าใจเลยค่ะ การควบคุมที่ฉลาดขนาดนี้ทำให้พัดลมต้องปรับเปลี่ยนความเร็วอยู่ตลอดเวลา มันน่าจะส่งผลต่อชิ้นส่วนที่เคลื่อนไหวโดยตรงเลยนะคะ ซึ่งในแหล่งข้อมูลที่เราดูมาก็พูดถึงเรื่องนี้พอดี คือชิ้นส่วนที่รับภาระทั้งหมดไปเต็มๆ นั่นก็คือแบริ่งหรือตลับลูกปืน
ใช่แล้วครับ การควบคุมที่ดีแค่ไหนก็ไร้ความหมาย ถ้ากลไกทางกายภาพมันไม่ทนทาน Bearing คือหัวใจของอายุการใช้งาน และเสียงของพัดลมเลย หลักๆที่เราเจอกันบ่อยๆ ก็มี 2 ประเภทครับ คือ sleeve bearing และ ball bearing
สองอย่างนี้ต่างกันยังไงคะ
เหมือนชื่อจะบอกอยู่แล้วว่า อันหนึ่งเป็นปลอก อันหนึ่งเป็นลูกบอล ถูกต้องครับ sleeve bearing หรือ bearing แบบปลอก เป็นแบบพื้นฐานที่สุด ลองนึกภาพแกนเหล็กที่หมุนอยู่ในปลอกโลหะที่เคลือบสารหล่อลื่นไว้ ข้อดีคือราคาถูกมาก และตอนที่ยังใหม่อยู่ มันจะเงียบที่สุด แต่ข้อเสียคือ อายุการใช้งานสั้นกว่า ประมาณ 30,000 ชั่วโมง และที่สำคัญคือมันมีจุดอ่อนเรื่องทิศทางการติดตั้งครับ
ทิศทางการติดตั้ง หมายความว่าถ้าดิฉันประกอบคอมเองแล้วเอาพัดลมแบบนี้ไปติดไว้ด้านบนเคส เพื่อดูดลมร้อนออกมันจะมีปัญหาเหรือคะ
ปัญหาใหญ่เลยครับ นั่นเป็นข้อผิดพลาดสุดคลาสสิกของมือใหม่เลย เมื่อติดตั้งในแนวนอน แรงโน้มถ่วงจะดึงให้น้ำมันหล่อลื่นค่อยๆ ไหลออกจากปลอกทำให้มันแห้งและสึกหรอเร็วมาก อายุการใช้งานจะสั้นลงอย่างฮวบหาบเลยครับ Sleeve bearing ถูกออกแบบมาให้ทำงานได้ดีที่สุดในแนวตั้งเท่านั้น
โอ้โห นี่เป็นข้อมูลที่สำคัญมากเลย แล้ว ball bearing ล่ะคะ มันแก้ปัญหานี้ได้ยังไง
Ball bearing หรือ bearing แบบตลับลูกปืน จะมีเม็ดลูกปืนเหล็กกลมๆ เล็กๆ อยู่ข้างใน ทำหน้าที่ลดแรงเสียดทาน มันทนทานกว่ามากครับ อายุการใช้งานยาวนานกว่าเป็นเท่าตัว อาจจะถึง 70,000 75,000 ชั่วโมงเลย และที่สำคัญคือ มันสามารถติดตั้งได้ทุกทิศทางโดยไม่ส่งผลต่ออายุการใช้งาน แถมยังทนความร้อนได้ดีกว่าด้วย
ดีกว่าทุกอย่างเลย
ใช่ครับ ข้อเสียคือราคาสูงกว่า และอาจจะมีเสียงดังกว่า sleeve bearing เล็กน้อยในรอบต่ำๆ เพราะเสียงกระทบของเม็ดลูกปืน
ซึ่งการควบคุมแบบ PWM ที่ทำให้พัดลมต้องทำงานเต็มกำลังตลอดเวลา ก็คงจะช่วยยืดอายุของแบริ่งพวกนี้ไปได้อีกทางหนึ่งด้วยสินะคะ
เป็นข้อสังเกตที่ยอดเยี่ยมครับ ถูกต้องเลย โดยเฉพาะกับ ball bearing การที่พัดลมหมุนช้าลงในช่วงส่วนใหญ่ของการใช้งาน ช่วยลดการสึกหรอของทั้งเม็ดลูกปืนและสารหล่อลื่นได้อย่างมหาศาล มันคือการทำงานร่วมกันที่สมบูรณ์แบบ ระหว่างการควบคุมไฟฟ้าที่ชาญฉลาด และกลไกทางกายภาพที่ทนทานครับ
ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ ถ้าให้สรุปวิวัฒนาการของพัดลมในวันนี้ ดิฉันว่าเราอาจจะเปรียบเทียบเป็นบุคลิกของคนได้เลยนะคะ พัดลมสองสายเหมือนคนทำงานประเภทกระทิง คือมีแรงเยอะทำงานเต็มที่ตลอดเวลา ไม่ต้องสั่งอะไรมาก แต่ก็ไม่รับฟังใคร พัดลมสามสาย เหมือนผู้รายงานที่คอยส่งข่าวสารสถานการณ์ทำงานกลับมาให้หัวหน้ารู้ แต่ก็ยังทำตามคำสั่งได้ไม่ค่อยยืดหยุ่นนัก
และพัดลมสี่สายก็คือมืออาชีพตัวจริง ที่รับคำสั่งที่ละเอียดซับซ้อนได้ สามารถปรับเปลี่ยนการทำงานของตัวเองให้เหมาะสมกับสถานการณ์อย่างสมบูรณ์แบบ ในขณะเดียวกันก็ยังคอยรายงานผลกลับไปตลอดเวลาทำให้เกิดประสิทธิภาพและความน่าเชื่อถือสูงสุดครับ
มันเหมือนกับเราได้เห็นวิวัฒนาการจากการสื่อสารทางเดียว ไปสู่การรายงานผล และจบที่การสนทนาโต้ตอบที่สมบูรณ์แบบเลยนะคะ ซึ่งมันทำให้ดิฉันคิดถึงประเด็นสุดท้ายที่น่าสนใจมากจากข้อมูลของเรา ที่พูดถึงก้าวต่อไปของเทคโนโลยีนี้ มันไม่ใช่แค่การควบคุมแล้ว แต่เป็นการลังเง สุขภาพของพัดลมในระดับที่ลึกกว่าเดิม
ใช่ครับ มันคือแนวคิดเรื่อง predictive maintenance หรือการบำรุงรักษาเชิงพยากรณ์ จากเดิมที่เราใช้สาย tachometer แค่ดูว่าพัดลมหยุดทำงานหรือยัง ซึ่งตอนนั้นก็อาจจะสายเกินไปแล้ว เทคโนโลยียุคใหม่อาจจะวิเคราะห์ข้อมูลที่ซับซ้อนกว่านั้นมาก
ในเอกสารระบุว่า แทนที่จะดูแค่ความเร็วรอบที่ลดลง ซึ่งเป็นอาการระยะสุดท้ายแล้ว ระบบอาจจะคอยมอนิเตอร์รูปแบบการใช้กระแสไฟฟ้าของพัดลมตลอดเวลา เมื่อแบริ่งเริ่มสึกหรอหรือมีฝุ่นเกาะ มอเตอร์จะต้องทำงานหนักขึ้นนิดหน่อยเพื่อรักษารอบให้คงที่ ซึ่งจะทำให้รูปแบบการดึงกระแสไฟเปลี่ยนไปเล็กน้อย ระบบที่ฉลาดพอจะสามารถตรวจจับความเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ นี้ได้ และแจ้งเตือนเราว่า พัดลมตัวนี้กำลังจะเสียในอีกไม่ช้า ก่อนที่มันจะพังจริงๆเสียอีก
ถูกต้องครับ มันคือการเปลี่ยนจากการตรวจจับความล้มเหลว ไปสู่การพยากรณ์ความล้มเหลว ซึ่งเป็นก้าวต่อไปที่สำคัญมากในทุกอุตสาหกรรมเลย และมันน่าทึ่งที่ได้เห็นว่า แนวคิดระดับสูงแบบนี้กำลังจะถูกนำมาใช้กับส่วนประกอบที่ดูเรียบง่ายอย่างพัดลมระบายความร้อน ซึ่งเป็นสิ่งที่ยืนยันว่าไม่มีเทคโนโลยีใดที่หยุดนิ่งอยู่กับที่จริง ๆ ครับ